สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร พบกับ Channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวมค่ะ ประจำเดือนเมษายน 2565 ในช่องนี้นะจ๊ะยึดตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ โดยมีไพ่เป็นส่วนขยาย เพื่อนๆดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศีค่ะ แต่จริงๆแล้วถ้าคุณทราบลัคนาอยากให้คุณยึดตามหลักลัคนาเป็นหลัก ราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ค่ะ การทำนายพยากรณ์แบบนี้นะคะ เป็นการทำนายพยากรณ์ภาพกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ มันไม่เหมือนการมาดูดวงส่วนตัว ซึ่งมันจะเจาะลึกเป็นของของเราเลยนะ บางทีอาจจะบางท่านอาจจะรู้สึกทำไมดูแล้วตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หรือก็ทำใจให้สบายๆในการชมคลิปค่ะ เพราะบอกเสมอย้ำเสมอว่าเป็นการทำนายพยากรณ์ภาพกว้างไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดโดยเฉพาะเจาะจงนะคะ และสำหรับท่านที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อได้โดยการแอดไลน์ที่ ID 5166963 ชอบคลิปนี้ฝากแชร์ด้วยนะคะ และกราบขอบพระคุณมากนะคะสำหรับการเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาเยี่ยมชมใหม่ขอกำลังใจสักนิดนึง กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วย ที่สำคัญนะจ๊ะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ เอาละค่ะทีนี้เราเข้าเรื่องของเรากันเลยนะคะ ในเดือนนี้นะคะ ชาวมังกร ชาวธาตุดินนะคะ และดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวเสาร์นะคะ ยังโคจรได้ตำแหน่งที่เป๊ะปังอลังการได้เกษตราธิบดีค่ะ และอยู่ในบ้านของตัวเองด้วยนะคะ ถือว่าภาพรวมของดวงชะตาดาวเสาร์ได้เกษตราธิบดียังเข้มแข็งมีพลังนะในตัวตนของตัวเองนะคะ อย่างสูงยังมีความมั่นใจมี energy มีพลังงาน แต่ช่วงต้นเดือนนะคะ ยังมีพลังงานของดาวอังคารอยู่ อาจจะทำให้คุณมีบรรยากาศอึดอัดคิดมากจิตตกหดหู่ได้ติดติดขัดขัดอยู่บ้าง ยังทำอะไรไม่ smooth ยังไม่ได้เป็นไปในทิศทางที่ หวังไว้ 100% แต่พอ 7 เมษายนดาวอังคารโยกย้ายไปคราวนี้แหละค่ะพลังงานของตัวตนของคุณจะกลับมาสุขสกราวแบบสุดๆแล้วนะคะ ก็ถือว่าช่วงนี้ยิ่งคิดทำลงมือปฏิบัติขยันอดทนสู้ ยิ่งส่งกับดวงของคุณเป็นอย่างมากทีเดียว ในวันที่ 8 เมษายนนะจ๊ะดาวพฤหัสบดีนะคะ จะโคจรเข้าสู่ภพสัจชะนะคะ ดังนั้นชาวมังกรก็จะมีโชคมีลาภจากการติดต่อสื่อสารการเดินทางการเจรจาต่างๆ การเข้าสังคมนำพาความสำเร็จต่างๆ connection ต่างๆ มาให้สู่คุณได้นะคะทำให้พบหลายท่านหลายคนพบโอกาสจังหวะในการทำมาหากินด้วยในช่วงเวลานี้ค่ะ แล้วก็มีดวงเกณฑ์เดินทางด้วยนะ ช่วงนี้นะคะจะได้รับเหมือนเจอเพื่อนที่ดี connection ที่ดี บางคนได้ร่วมงานกับหุ้นส่วนที่ดีทีมงานที่ดีด้วยนะวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมาดาวราหูยกย้ายราศีนะคะ เข้าไปอยู่ในภพพันธุนะคะ ส่งผลดีต่อภาพรวมของชาว และยังได้ตำแหน่งเทวีโชคด้วย ส่งผลดีต่อชาวมังกรอย่างแน่นอนทีเดียวนะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาเจาะกันทีละเรื่องนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ดาวการงานนะคะ ภาพรวมของการงานในเดือนนี้ ดาวการงานหลายหลายดวงนะคะ ยังเดินส่งผลที่ดีกับชาวมังกรนะคะ เพราะว่าในวันที่ 1 เมษายนนะจ๊ะ ดาวศุกร์เนี่ยซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือน การงานเนี่ยจะโคจรไปอยู่ในภพกระดุมพระการเงิน ดังนั้นคุณจะมีโอกาสช่องทางใหม่ๆในการทำมาหากิน งานการที่ทำจะส่งผลถึงค่าตอบแทนนะคะ ถึงผลประโยชน์ให้กับคุณได้ มีโอกาสหยิบจับงานที่ส่งผลตอบแทนให้คุณได้อย่างสูงๆหรือได้อย่างมากขึ้นนะคะ ไม่ได้ทำงานฟรีค่ะ พบหุ้นส่วนที่ดีเพื่อนร่วมงานที่ดี ทีมงานที่ดีเข้ามาต่อยอดงานของคุณนะคะ 4 เมษายนดาวพุธจะโคจรเข้าไปอยู่ในภพพันธุนะ แล้วก็วันที่ 7 เมษายนดาวอังคารก็จะย้ายเข้าภพกระดุมพระ 8 เมษายนดาวพฤหัสก็จะย้ายไปภพสหัชชะ ทุกๆดวงต่างเป็นเกื้อหนุนเกื้อกูลกันนะคะ โดยเฉพาะอังคารกับศุกร์ถือว่าเป็นคู่มิตรกัน ดังนั้นภาพรวมของการงานของในเดือนนี้ทำให้คุณเนี่ยมีการขยับขยายเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ หลายคนอาจจะมีการเริ่มต้นงานใหม่นะคะ ธุรกิจการงานที่ทำอยู่ทั้งอาชีพหลักอาชีพเสริมส่งผลค่าตอบแทนที่ดี งานที่เกี่ยวกับการเดินทางติดต่อนะคะ งานค้าขายต่างๆ ฝ่ายการตลาดนะคะ งานเซลล์งานที่ต้องพบปะผู้คนนะคะ ก็จะส่งความสำเร็จให้กับคุณได้โดยเฉพาะงานที่ทำงานเป็นทีมเป็นหมู่เป็นกลุ่มช่วงนี้โดดเด่นขึ้นมาทีเดียวนะคะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชาวมังกรคิดแต่เรื่องของการงาน อยากขยับขยาย อยากหาความมั่นคง ความก้าวหน้า คุณหยิบจับงานอะไรอยู่ก็อยากจะทำให้มันสำเร็จเป็นรูปเป็นร่าง เพื่อจะให้มันเหมือนกับเป็นโปรไฟล์ของชีวิตเลย ช่วงนี้เขาเรียกว่าขยันและเลือดร้อนมากนะคะหมายถึงเลือดร้อนในการทำงานมีไฟนะคะ แล้วค่อนข้างจะเป็นไปตามที่มุ่งหวังไว้ด้วยนะคะ ทีนี้อีกด้านหนึ่งนะคะถ้าจะเสริมนิดนึงด้วยพลังงานของดาวพฤหัสเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนนึงที่ชาวมังกรนะคะหมั่นสร้างบุญนะคะทำบุญทำกุศลกราบไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะพ่อแม่ครูอาจารย์ที่คุณบูชาก็ยิ่งเป็นการเพิ่มพลังนะคะเสริมกับดวงชะตาของคุณยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกหรือเดือนนี้ถ้าคุณได้เงินมาจากการทำงานเพราะเงินมันจะมาดีเราจะแบ่งส่วนหนึ่งไปสร้างบุญนะคะ ก็จะยิ่งเหมือนกับว่าเป็นการต่อยอดบุญให้กับตัวตนของคุณเองด้วยแต่ที่สำคัญที่สุดนะคะพลังงานสำคัญมากสำหรับชาวมังกรความกตัญญูค่ะกับผู้มีพระคุณอย่างเงี้ยนะคะก็ดูแลท่านไม่ให้เดือดร้อนหรือขาดแคลนก็ยิ่งถือว่าเสริมแก่ตัวตนของคุณด้วยค่ะเสริมแก่ชะตานะ เอาละค่ะเดือนนี้นะคะสำหรับท่านไหนทำงานประจำก็มีโอกาสเติบโตในเรื่องราวของการงานนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายเห็นคุณค่านะคะโปรโมทคุณนะคะเหมือนกับสนับสนุนคุณ support คุณนะคะสิ่งที่คุณลงแรงเหนื่อยไปทุ่มเทแรงกายแรงใจไปไม่เสียเปล่านะคะอย่างน้อยจะเป็นโปรไฟล์ที่ดีความเจริญก้าวหน้าของคุณได้ในอนาคตด้วยค่ะ ทีนี้เราเจาะในเรื่องของการเงินเลยนะจ๊ะการเงินนะคะก็ต้องบอกว่าราหูย้ายครั้งนี้ส่งผลดีต่อเรื่องราวของการเงินของคุณค่ะเพราะว่าอยู่ในภพพันธุและได้ตำแหน่งเทวีโชคมีโอกาสได้บ้านได้รถนะคะใครที่ทำงานสายพวกอสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่อยู่อาศัยมีช่วงนี้ยอดขายดีสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับคุณด้วยนะคะหรือใครอยากซื้อมาขายไปในช่วงนี้ก็สำเร็จส่วนท่านไหนเล็งๆเอาไว้อยากขยับขยายอะไรในเรื่องราวตรงนี้มีสิทธิ์สำเร็จได้ทุกๆประการนะคะอยากจะทำธุรกิจธุรกรรมอะไรกับสถาบันการเงินขยายวงเงินเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าจะได้รับการ อนุมัตินะคะถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีในท่านหลายคนอาจจะมีโชคลาภนะคะจากการเสี่ยงนะคะอาจจะโชคลาภจากการลงทุนนะคะอาจจะเป็นเลขที่คุณเห็นจากเลขที่บ้านเลขที่รถอะไรอย่างนี้ด้วยก็ได้นะคะ แต่ 4 เมษายนเนี่ยดาวพุธเนี่ยคะจะโคจรเข้ามาทีนี้ดาวพุธเนี่ยเขาจะขัดขัดกับดาวราหูหน่อยดังนั้นก็อาจจะมีเหตุให้คุณอาจจะต้องเสียเงินไปนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวที่ไม่คาดฝันจุกจิกในชีวิตประจำวันบางคนเนี่ยไม่ได้ซื้อบ้านใหม่รถใหม่แต่มีดวงที่ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะขยับขยายบ้านที่อยู่อาศัยซ่อมแซมรถยนต์อะไรอย่างนี้เป็นต้นหรือดูแลนะคะหมดไปกับสิ่งที่คุณรักบริวารรอบๆตัวคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ คือเดือนนี้ต้องอาจจะเหมือนกับว่าถ้าคุณวางแผนการใช้เงินหน่อยนะคะทุกอย่างก็จะเป็นไปตามขั้นตอนทีเดียวค่ะไม่มีอะไรเข้ามาติดขัดนะคะเพียงแต่บริหารจัดการนิดๆสักเท่านั้นส่วนเดือนนี้นะคะถ้าเราเคลิ้มอะไรง่ายลุ่มหลงอะไรง่ายอย่าเผลอเข้าไปดูนะคะคุณอาจจะหมดเงินไปกับตรงนั้นได้ทีเดียวค่ะ <coughs> ขอโทษนะคะทีนี้เรากลับมานะคะเจาะลึกในเรื่องราวของความรักค่ะในช่องเกณฑ์นี้นะคะมีคลิปความรักเจาะลึกแยกไปเป็นทุกๆราศีราศีคุณก็มีเช่นเดียวกันนะคะแต่อันนี้จะเป็นภาพรวมในเรื่องราวของความรักค่ะ ดูสิคะว่าเป็นยังไงบ้างนะ มีไพ่7ถ้วยนะคะและไพ่เดวิลนะคะไพ่4ดาบช่วงนี้คนโสดนะคะจะมีเสน่ห์นะคะมีคนเข้ามาแวะเวียนทักทายอยากทำความรู้จักคุณนะคะไพ่บอกใจเย็นๆค่ะค่อยๆคัดสรรค่อยๆเลือกนะคะไม่ต้องรีบร้อนนะคะเพราะว่ามีพลังงานของเดวิล ถ้ารีบร้อนในการเลือกไปอาจจะได้ของที่ไม่จริงนะคะเพราะมันมีอาจจะเพราะในเดือนนี้คุณจะมีเสน่ห์กับคนที่เขามีเจ้าเข้าเจ้าของแล้วด้วยเข้ามาใจเย็นๆในการเลือกนะคะในการพิจารณานิดนึงค่ะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะมีไพ่8ไม้ภาพรวมของคู่ยังมีความสุขดีนะคะต่อยอดขยับขยายความรักความสัมพันธ์ยังเป็นไปในทิศทางบวกอยู่กันด้วยความเข้าใจนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าอยู่ในความเป็นจริง คือเดือนนี้ คนโสดนะคะมันเหมือนกับมีคนเข้ามาได้หลากหลายทางมากจากการแนะนำก็ได้โซเชียลนำพามาก็ได้แต่ไพ่บอกว่าอย่าเพิ่งเคลิ้มง่ายค่อยๆดูไปค่ะนะเพราะถ้าเราเลือกผิดชีวิตจะเปลี่ยนได้เพราะช่วงนี้มีพลังงานความลุ่มหลงบางทีสิ่งที่เราเห็นตอนแรกอาจจะไม่ได้เป็นตัวตนเขาจริงๆค่อยๆดูค่อยๆเลือกคุณจะได้ของดีสำหรับตัวตนของคุณค่ะนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ